สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับพี่ต่อครับ
สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีลูกค้านะครับวันนี้เราจะเอารถนะครับระหว่างญี่ปุ่นนะครับกับฝั่งยุโรปนะครับมาให้ท่านได้เลือกชมนะครับก่อนอื่นนะครับบอกเลยนะครับว่าขออนุญาตนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับกับบรรยากาศบ่ายๆวันนี้นะครับผมกับพี่เต๋านะครับสุดสวยนะครับวันนี้ก็แต่งตัวเซ็กซี่เหลือเกินนะครับที่ให้เกียรตินะครับผมตองหนึ่งนะครับมาไลฟ์รถตู้โฟล์คที่ราคานะครับถูกมากนะครับกับรถสภาพดีปี 2013 นะครับ และก็อีกหนึ่งคันนะครับเวนจูรี่ผมบอกได้เลยในท้องตลาดราคานี้หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้ไม่ว่านะครับไม่ขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะครับรถหมื่นกว่าโลนะครับซื้อมานะครับไว้เป็นรถนะครับสำรองใช้นะครับก็ วิ่งน้อยมากนะครับวันนี้ทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่เต๋าเกริ่นเรื่องราคานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกดไลค์กดแชร์นิดนึงระหว่างนี้ใครที่เห็นแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ตองหนึ่งกับพี่เต๋านะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทำคลิปวิดีโอรถสวยๆนะครับออกสู่ท้องตลาดที่นี่คือ Kitsadagoodcar นะครับเดี๋ยวน้องตองหนึ่งขออนุญาตแชร์นิดนึง
นะคะ ที่นี่คือ Kitsadagoodcar นะคะ ถ้าที่รู้กันอยู่นะคะ ลูกค้าเห็นทุกวันนะคะ หน้าวอหน้าเฟซนะคะ ฉะนั้นลูกค้าขาถ้าเกิดมองหารถมือสองนะคะ สภาพสวยราคากันเอง โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ เป็นหนึ่งในประเทศไทยเลยขายรถเยอะที่สุดนะคะ ฉะนั้นลูกค้ามาได้เลยค่ะ ที่นี่บางแคนะคะ ถนนกาญจนาภิเษกถ้าลูกค้ามาจากพระราม2โชว์รูมจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากตลิ่งชันบางบัวทอง เลยเดอะมอลล์บางแคมาโชว์รูมจะอยู่ขวามือ ลูกค้าออกคู่ขนานตรงมาเรื่อยๆจะเจอเกือกม้ากลับรถลงมาชิดซ้ายเข้าเต็นท์ได้เลยจะมีรถตู้จอดอยู่ แล้วก็ติดกับร้านยางนะคะ
เราจะมาเริ่มกันที่รถตู้ Volkswagen นะครับ Caravelle นะครับปี
ค่ะ
2013 นะครับคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มนะครับเหมือนกับสีเปลือกมังคุด
จ้ะ ค่ะ
นะครับเป็นสีพิเศษซึ่งหายากพอสมควรนะครับบอกกันเลยดีกว่านะครับราคานะครับปกตินะครับเปิดดูได้เลยนะครับหน้าเว็บไซต์เราขายอยู่ในราคา 769,000 บาทวันนี้เราจะขายให้ในราคา
749,000 บาทค่ะ
นะครับ
ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้อยู่กรุงเทพก็ซื้อได้ปริมณฑลซื้อได้หมดนะคะ ราคาเดียวเลย 749,000 บาท
กู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับทุกอาชีพออกได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับลูกค้าเชื่อใจอยู่แล้วนะครับว่ารถดีรถสวยนะครับเราจะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับล่าสุดเราเพิ่งไปหาดใหญ่กันมานะครับโอนจองซื้อสดนะครับรถตู้นะครับวันนี้เราก็มากับตู้โฟล์กนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับพี่เต๋าครับ
ค่ะ นะคะคันนี้นะคะเป็นรถตู้โฟล์กนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยให้ไปเลยนะคะฮอนกฮุกยอยักษ์
นะครับแล้วก็สิ่งนะครับที่ชอบนะครับก็คือ1นะครับเป็นรถผู้บริหาร
บอกเลย ค่ะ
นะครับภายในนะครับพร้อมมากับเครื่องอำนวยความสะดวกเบาะไฟฟ้าทีวีแล้วก็กระจกนะครับกั้น
รถโฟล์ค Caravelle นะคะที่เต๋าบอกเลยว่าส่วนใหญ่นะคะแต่งภายในจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าใครชอบภายในแบบไหนแต่คันนี้ถ้าลูกค้าเห็นชอบแน่นอนนะคะหนึ่งได้ความหรูมีระดับสไตล์พรีเมียมนะคะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าเข้าไปนะคะแบบของแต่งเยอะมาก
เอา
accessory เต็มเข้าไปในรถไม่ต้องเข้าบ้านเลยนะคะนอนในรถได้เลยนะคะมีเครื่องเล่นคาราโอเกะมีกระจกกั้นนะคะเดี๋ยวพาไปดูเนาะ
นะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับว่าโฟล์กนะครับก็ครองตลาดรถตู้ระดับ สุดพรีเมียมนะครับในบรรดารถตู้นะครับก็คือ1นะครับช่วงล่างดีนะครับระบบเบรกดีเยี่ยมและอีกอย่างนะครับที่สำคัญเลย
ค่ะ
body ตัวถังของโฟล์กนะครับแข็งมันทำให้คนที่ขับนะครับเป็นคนขับขี่หรือคนที่โดยสารไปในรถนะครับรู้สึกว่ามั่นใจและปลอดภัยมากกว่ารถยี่ห้ออื่นๆนะครับ
ปกตินะคะประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเราสามารถใช้เป็นกุญแจรีโมทได้หรือว่ากดข้างหน้าได้แต่เนี้ยเต๋ากดให้ดูเนาะใช้มือก่อน
ใช่ครับ หรือจะเปิดจากด้านในก็ได้
เรามาดูความหรูหราของโฟล์ค Caravelle คันนี้นะคะ
นี่นะครับเป็นภายในสีดำนะครับภายในสีดำสวย
กุญแจจะเป็นกุญแจ keyless เปิดสามารถเปิดประตูได้จากกุญแจนะเดี๋ยวเต๋าจะสาธิตให้ดูนะคะอันนี้ด้านซ้าย
ใช่ครับ นะครับปิดแล้วนะครับ
นะคะ
ปิดนะครับเลื่อนสไลด์ไม่มีสะดุดนะครับแล้วก็ปิดอย่างนิ่มนวลนะครับรถสวยๆอ่ะพี่เต๋าครับเปิดเลยครับ
แล้วก็เปิดออก
เห็นไหมครับ นี่แหละครับ
โดยใช้กุญแจนะคะ คันนี้นะคะความหรูหราเขาจะอยู่ตรงภายในเบาะด้วยอันดับแรกก่อนมาเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะเบาะไฟฟ้าสามารถกด
เดี๋ยวผมไลฟ์สดเสร็จผมโทรหาครับพี่ต้อย
memory ได้นะคะฉะนั้นเบาะไฟฟ้าคู่เลยนะคะตัวนี้
นะครับก็ถือว่าเป็นค่อนข้างจะสบายนะครับเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะแยะนะกับรถคันนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ขึ้นกระจกแล้ว นะครับขึ้นกระจกแล้วนะครับ
กระจกกั้นนะคะลูกค้าขาจะมีด้วยกัน2ชั้นนะคะกระจกที่กั้นอยู่จะมีด้วยกัน2ชั้นลูกค้าสามารถกดชั้นแรกชั้น2ได้อันนี้คือบอกได้เลยว่าความหรูหรามากถ้าเรานั่งจากข้างในนะคะเราจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยหรือว่าข้างนอกนะคะคนขับก็ไม่สามารถได้ยินเสียงข้างในได้ฉะนั้นกระจกนะคะมีความสำคัญมากถ้าลูกค้าหารถที่แบบ VIP ไปกันหลายๆคนผู้บริหารแล้วมีคนขับรถนะคะเราอยากคุยงานส่วนตัวคุยธุรกิจนะคะเราก็ปิดกระจกกั้นได้
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้มา มาตรงคอนโซลนี่มีอะไรบ้างคะน้องหนึ่ง
นี่นะครับตรงนี้นะครับหลายคนสงสัยว่า มีไว้เพื่ออะไรนะครับมีไว้แล้วผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อ่ะ ค่ะ
มันมีไว้เพื่อแบบนี้นะครับ
อืม
รองเท้านะครับเนี่ยนอนสบายนะครับ
ค่ะ
สบายจริงๆแล้วผมอยากหลับมากเลย
สบายมากเลย อันนี้เราสาธิตได้ไม่นานนะคะเพราะว่า
นะ
เดี๋ยวน้องหนึ่งเขาก็จะหลับไปเอง นะ
<laughs> มันสบายจริงๆนะครับ
อ่ะ นี่คือความอเนกประสงค์นะคะคือจะสามารถที่จะปรับได้จากไฟฟ้าใช่ไหมคะน้องหนึ่ง
ใช่ครับเนี่ยครับเนี่ยปรับนะครับนี่นะครับ ไฟฟ้านะครับปรับเก็บอัตโนมัตินะครับทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมด
นี่ ปรับตรงนี้นะคะ หรูหรามากเลยนะคะแล้วก็เบาะนี่สามารถปรับไฟฟ้าได้
ใช่ครับทั้งสองฝั่ง นะ แล้วก็แอร์หลายคนบอกว่าแอร์โฟกชอบไม่หนาวชอบไม่ฉ่ำชอบไม่เย็นผมบอกได้เลยนี่นะครับเหมือนพายุทอร์นาโด นะออกเย็นมากนะครับเย็นจริงๆนะครับ เย็นมากนะครับแล้วก็มีนะครับข้างหลังด้วยเห็นไหมครับ
นี่นะคะ
นั่งกันแบบสบายๆนะครับนั่งแบบสบายๆนะครับสวยงามและก็ข้างบนนะครับข้างบนตึงนะครับหลายคนบอกว่าตรงนี้นะครับชอบมีปัญหาชอบหลุด ชอบย้วยนะครับลงมาแต่ตรงนี้ยังตึง
อุ้ยอันนี้สวย
ตึงเพราะอะไรมัน
สวยแล้วก็ใหม่มากนะน้องหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาด้านหน้ากันน้องหนึ่ง
นะ ครับ
ด้านหน้ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอันดับแรกเลยนะคะก็มาดูที่ ทีวีก่อนเดี๋ยวเราจะกดทีวีนะ นี่
ดูนะครับสไลด์ขึ้นช้าๆนะครับทีวี นะครับ
เดี๋ยวเราเอากระจกลงก่อนเพื่อให้ลูกค้าเห็น
เอากระจกลง
นะคะอันนี้คือกระจกสามารถปรับจากด้านหน้าได้แล้วก็ด้านในได้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะอันนี้คือทีวีเล่นอะไรได้บ้างเล่นได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นคาราโอเกะดูหนังฟังเพลงนะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Android นะคะเล่นได้หมดนะคะลูกค้าค่ะลูกค้านั่งอยู่ในรถนะคะไปต่างจังหวัดนะคะเดี๋ยวปิดเลยดีกว่าเดี๋ยวแสงเข้าเนาะ ก็เปิดไฟในเก๋ง นี่ก็ชาร์จแบตได้นะคะ USB ได้ AUX ได้คือสามารถเชื่อมต่อได้นะคะหรือว่าลูกค้าจะมีการใช้ไฟฟ้าน้องหนึ่ง
ครับ
มีต่อพัดลมอ่ะบางทีคุณผู้หญิงไปต่างจังหวัดอย่างที่น้องหนึ่งบอกนะคะดารานะคะหรือว่าไปถ่ายโฆษณานะคะอะไรต่างๆนะคะสามารถที่จะเสียบปลั๊กตรงนี้ได้บางคนไปทำผม หนีบผมเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อปลั๊กไฟได้นะคะฉะนั้นตัวนี้อย่างที่เต๋าบอกนะอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดแล้วก็ใช้ได้ดีด้วย
ข้างหลังที่ผมอยากให้มาดูนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับอยากให้ดูความสวยงามความเดิมนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ4จุด จุดที่5ตัวนี้นะครับไม่ใช่เซ็นเซอร์นะครับแต่มันเป็นกล้อง
กล้องหลังค่ะ
นะครับเป็นกล้องนะครับ
ถือว่าเป็นอุปกรณ์ครบหมดเลยลูกค้าซื้อจบอย่างเดียวนะคะซื้อจบใช้งานได้เลยคันนี้รถสวยตัวถังสวยบอดี้สวยสีสวยทั้งคันค่ะ
ใช่ครับ อ๋อ ครับ ใช่ใช่ครับ นะครับเปิดมานะครับ เห็นไหมครับมีวางของได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นสีดำหมดนะครับสีดำเบาะใหม่ๆเบาะใหม่มากนะครับข้างหลังบอกได้เลยว่าเบาะใหม่มาก
หรูมาก หรูมากค่ะยังคงความกลิ่นใหม่เลยนะคะรถผู้บริหารคันนี้นะคะ Volks Caravelle นะคะตัวนี้ปี 2013 นะคะ ออกแบบภายในแต่ง VIP มาครบสูตรเลยเต็มเลยนะคะ VIP แบบนี้เขาเรียก VIP เต็มนะคะภายในแอร์นะคะเป็นแอร์2ตอนนะคะตอนหน้ากับตอนหลังนะคะแล้วก็แอร์ตอนคนขับอีกทีหนึ่ง
ครับ
เนาะ แล้วก็เบาะนะคะจะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเบาะคู่หลังก็ไฟฟ้าเช่นกันค่ะเท่ากับคันนี้นะคะออปชั่นครบเลยเบาะไฟฟ้าทั้งคัน
ให้ดูความสดนะครับให้ดูความเดิมของรถนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆหน้าจอสัมผัสนะครับ แล้วก็ประตูนะครับสไลด์นะครับสองฝั่งกดได้จากคอนโซลกลางนะครับจะมีปุ่มนะครับแล้วก็มีกระจกกั้นอะไรบังคับจากข้างหน้าได้หมดทุกอย่าง
เครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธนะคะแล้วก็เล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Android เชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวเนี้ย มันเป็นอุปกรณ์ที่มากับรถเลยนะคะมี GPS ด้วยฉะนั้นลูกค้าซื้อทีเดียวจบ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะคะสำหรับ Volks Caravelle คันนี้อุปกรณ์ทำงานทุกอย่างเน้นความ VIP นะคะแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวถัง body ระบบ safety เขาเยอะพอสมควรนะคะเรียกได้ว่า Full Option เลยนะน้องหนึ่งนะ
ครับครับ
คันนี้นะคะ Volks Caravelle เครื่อง 2000 TDI ปี 2013 นะคะตัวนี้นะคะจากราคา 769,000 บาทนะคะจัดโปรโมชั่นสำหรับไลฟ์สดน้องเต๋าน้องหนึ่งวันนี้นะคะ 749,000 บาทลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกนะคะอยากได้ฟรีดาวอยากได้อะไรก็ตามแต่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามเราได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์ก่อน
เรามาต่อครับที่เวนจูรี่ปี 2016 บอกได้เลยนะครับว่าในท้องตลาดคันนี้ไม่มีแพ้ใครแน่นอน
ค่ะ
นะครับกับเรื่องราคาและสภาพรถปี 2016 วันนี้เราขายให้ในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ
ค่ะ
659,000 บาท แต่แถมความสดใหม่ไม่หมื่นกว่าโล
โอ้โห
นะครับไม่หมื่นกว่าโลหมื่นกว่าโลหมื่นกว่าโลครับท่านลูกค้าครับฟังไม่ผิด
นะคะ ค่ะ อ่ะจุดเด่นอยู่ที่ไหนนะคะคันนี้นะคะรถโคตรสวยไมล์น้อยมากนะคะลูกค้าอาจจะสงสัยไมล์หมื่นกว่าโลนะคะตามหัวข้อหมื่นกว่าโลจริงหรือเปล่านะคะลูกค้าสามารถนำเอกสารไปเช็คศูนย์ได้เลยคันนี้ท้าพิสูจน์ได้เลยนะคะจาก Kitsadagoodcar สำหรับคันนี้ราคา 659,000 บาทลูกค้าเครดิตดีสามารถกู้ได้เต็มกู้ล้นนะคะดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.99 หน้ากันดั้มนะคะตัวนี้
หน้ากระดำ นะครับกระจังหน้าจะ2ชั้นนะครับ
เป็นกระจังหน้า2ชั้นตัวใหม่แล้ว
ใช่แต่เขาจะเรียกหน้ากันดั้มนะแล้วก็ไฟหน้านะครับยังใสอยู่นะครับไฟหน้าใสอยู่ไม่มีขุ่นไม่มีมัว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีแตกแล้วก็อีกอย่างนะครับ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าพวกรถตู้นะครับส่วนมากน้ำจะเป็นละอองอยู่ที่ไฟหน้าแต่ตัวนี้ไม่มีเพราะว่ารถสภาพนะครับผมบอกได้เลยว่า
ค่ะ ไม่มีนะคะ
95% นะครับ 95% 5% เอาไปไหนก็แค่คำว่าเป็นรถมือสองนั่นเองนะครับไฟตัดหมอกสวยๆเลขสวยนะครับฮอนกฮูกวอแหวน 9394 ให้ดูกันนะครับว่าตั้งแต่ล้อแม็กนะครับตั้งแต่ยางนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับกับรถคันนี้นะครับแล้วก็สีตัวถังต่างๆนะครับ
ค่ะ
สีบางสีสวยรถไม่เคยทำสีต่างๆนะครับเป็นภายในเดิมๆเบาะคู่หน้าจะหมุนได้แล้วก็ปั๊มตานะครับเวนจูรี่
ค่ะ
นี่คือภายในเดิมนะครับแล้วรอยนะครับไม่ค่อยจะมีรถสวยรถใหม่เพราะว่ามันวิ่งมาน้อย
ค่ะ
นะครับดูพงดูพื้นเป็นพื้นนะครับเป็นพื้นกระดุม
ค่ะ รถเขาใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะปี
ครับ
2016 นะคะ
ครับ
คันนี้ราคาเพียง 659,000บาท
ครับ
เนาะสภาพดีมากๆไม่น้อยด้วยนะคะแล้วก็ภายในนะคะอธิบายก่อนตอนนี้รุ่นนี้เป็นป้ายฟ้าภายใน
ครับ
11 ที่นั่งนะคะอาจจะดูว่าเป็นเหมือนเบาะ VIP นะคะแต่นี่คือนับด้วย 11 ที่นั่งนั่นคือตรวจทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างนะน้องหนึ่งสภาพเดิมๆนะคะจากศูนย์เป็น
ครับ
2.7G นะคะ
ครับ
บอกเลยว่าถ้าเป็นเวนจูรี่ 2.7 เครื่องเงียบมากน้องหนึ่ง
ใช่ครับ
เครื่องเงียบสภาพดีขับดีช่วงล่างแน่นมากนะคะใครมองหารถตู้รถครอบครัวใช้งานในครอบครัวนะคะเต๋าแนะนำเลยตัวนี้เป็น Toyota Ventury นะคะ จากสภาพนะคะบอกเลยว่าเขาดูแลรักษารถเนียบมากเห็นไหมคะ
เดิมหมดเห็นไหมครับของใหม่ๆ
แล้วไม่เคยเจอพรมกระดุมแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นพรมกระดุมแบบเล็กนะคะบางทีเราเจอแบบพรมกระดุมแบบใหญ่อันนี้เขาแบบแต่งมาแบบหรูแบบไฮโซคุณดูจากพื้นนะคะคือพื้นใหม่เอี่ยมนะคะพื้นใหม่เอี่ยมสภาพเอี่ยมมากแล้วเบาะเขาทุกตัวไม่มีริ้วรอยเลยนะคะเบาะทุกตัวไม่มีริ้วรอยสีภายในภายนอกสวยสดแล้วก็โดดเด่นไปด้วยภายในนะคะเปิดออกมากลิ่นหอมอยู่เลยนะคะคันนี้ เปิดออกมากลิ่นยังหอมอยู่นะคะสภาพภายในดูหลังคาเขาใหม่เอี่ยมเลย
สิ่งที่อยากบอก ราคาถูกปีใหม่นะครับนำซ้ำไม่หมื่นกว่าโล ไม่หมื่นกว่าโล ไม่หมื่นกว่าโล ย้ำนะครับย้ำ 659,000 บาทไม่พอไม่หมื่นกว่าโล
ไม่หมื่นกว่าโล
ไม่ หมื่นกว่าโล นี่นะครับเปิดแอร์หน่อยครับร้อนครับร้อนนี่นะครับแอร์นะครับของเวนจูรี่นะครับ
คันนี้นะคะเครื่องเสียงมาด้วยจอ JVC นะคะเล่นได้ทุกอย่างเชื่อมต่อบลูทูธ AUX USB ได้หมดทุกอย่างนะคะเล่น CD VCD MP3 ได้ครบนะคะเกียร์ออโต้ขับได้คุณผู้ชายและก็คุณผู้หญิงขับได้หมดไม่ 14,300 13,325 กิโล ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยค่ะ รถผู้บริหารเจ้าของอยู่ต่างประเทศนะคะ
สวยไหมครับ
นานๆทีกลับมาเดี๋ยว
นะครับเปิดให้ดูนะครับ
เต่าให้ดู
ความใหม่
อันนี้คือเครื่อง
ดูนะครับดูความใหม่
ค่ะ
นะครับดูความใหม่น็อตสักตัวนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับ
โอ้
นะ
เครื่องใหม่มาก
ใหม่จริงๆเพราะ
แล้วน้องหนึ่งเพิ่งมาด้วยนะ
หมื่นกว่าโล หมื่นกว่าโล
รถเจ้านายเขาเพิ่งเอาไปรับภรรยาเขาที่พิษณุโลก
ดู นี่
เพิ่งกลับมาด้วย
รู้ไหมทำไมต้องมีตรงนี้
ทำไมคะ
นะครับเพราะว่า
เอาไว้จับ
รถที่มันออกจากโรงงานตัวนี้นะครับแบตตัวนี้เขาหิ้วไว้ลักษณะนี้ถ้าเรามาถอดแบตเปลี่ยนแล้วนะครับคุณพี่เต๋าครับ
ค่ะ โอ
จะไม่มี
อ๋อไม่มี
ตัวนี้บ่งบอกให้รู้ว่ารถมันใหม่จริงไม่ค่อยได้ใช้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับทุกอย่างเดิมนะครับสีเดิม
เพจสวย
น็อตไม่มีขยับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูนะครับสายพานนี่ดูท่อยางทำไมมันต้องเป็นสีนี้
ค่ะ
ถ้ามันผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ พี่เต๋าครับท่อยางตัวนี้นะครับจะกรอบและดำนะครับแต่ตัวนี้นะครับยังขาวยังใหม่ๆอยู่
ค่ะ
นะให้ดูกันความสดแบบนี้เลยนะครับท่านลูกค้าเครื่องก็เดินนิ่งนะครับไม่มีสะดุดเพราะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สครับใช้เครื่อง 2.7 นะครับเบนซิน
นะคะ
นี่นะครับนี่คือแผงความร้อนนะครับแผงความร้อนเราไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเราต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่ามันอาจจะมีพองขึ้นมานิดนึงบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนใหม่แต่บอกได้เลยว่าเดิมเดิมจริงๆเพราะรถมันวิ่งหมื่นกว่าโลนะครับรถวิ่งหมื่นกว่าโลนะครับผมบอกได้เลยว่าต่อให้ช่างที่ศูนย์ไหนนะครับในประเทศไทยนี้ของโตโยต้าดูรถคันนี้ก็บอกว่าเดิมสนิทเดิมจริงๆ
ค่ะ จ้า ค่ะ
นะครับ
ลูกค้าค่ะการโอนมัดจำนะคะลูกค้าต้องโอนผ่านบัญชีบริษัทอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีบัญชีบุคคลนะคะสำหรับ Kitsadagoodcar ของเราโอนผ่านบัญชีบริษัทเอารถไปให้ดูถ้าช่างบอกว่ารถเราไม่สวยมีตำหนินะคะเต่าคืนมัดจำให้ตามข้อตกลงที่คุยไว้กับลูกค้าเลยนะคะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องรถนะคะตัวถังบอดี้สวยตัวรถสวยแน่นอน 100% นะคะ
นะครับให้ดูนะครับว่า ทุกอย่างนะครับมันดูใหม่จริงๆนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่ขึ้นรูปจากโรงงานนะครับบอกได้เลยว่า
ราคานี้ราคาเดียว 659,000 บาท
9,000 บาท นะครับ
ไม่ 14,325 กิโลค่ะท่านใดสนใจรีบทักกันมาได้เลยคันแรก Volks Caravelle ปี 2013 ราคา 749,000 บาท
นี่คือราคาโปรโมชั่นพิเศษแล้วครับ
คันที่ 2 Toyota Ventury 2.7 รุ่น G ปี 2016 ไม่ 14,325 กิโลราคาเพียง 659,000 บาท
ราคาสภาพนี้นะครับหาไม่ได้แล้วครับในท้องตลาดที่นี่คือ Kitsadagoodcar
โอเค
สนใจนะครับรถทั้งคู่นี้นะครับติดต่อเราทั้งสองคนได้ผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0868656996 นะครับ
เบอร์เต่านะคะ 0811550400 สำหรับวันนี้เต่าแล้วก็น้องหนึ่งแล้วก็ทีมงาน Kitsadagoodcar ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ